涼しいですね。涼しい。気迫を込めて。
律令がご。立ち切る。
我に力を。
泣いてよ、ここへ。
今日解散。
立ち切る。立ち切る。
約束された世界。
ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะฮะอยู่กับผมออโต้เหมือนเดิมเลยยินดีต้อนรับทุกๆคนด้วยครับในคลิปนี้ผมจะมารีวิวพูดถึงภาพรวมตัวละคร Jing Yuan และก็ พูดถึงข้อดีข้อเสียของตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับรวมถึงจะมีการไกด์ตัวละครวิธีการเล่นให้ด้วยว่าต้องอัพ skill อะไรบ้าง combo ยังไงใช้ light cone อะไร relic อะไรจัดทีมยังไงเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปนี้ครับก่อนอื่นต้องพูดถึงภาพรวมตัวละครก่อนเนาะ Jing Yuan เนี่ยเป็นตัวละคร DPS ธาตุสายฟ้าผาดปัญญาที่ปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่าติด meta ระดับตัวละคร top ประเภทการทำ damage หมู่เลยนะครับตัวละครตัวนี้ตอบโจทย์เกือบทุก content ไม่ว่าคุณจะลงฟาร์มมอนใน dungeon หรือลง simu นะครับหรือจะลง Forgotten Hall Jing Yuan เป็นตัวละครทำ damage AOE ได้แรงที่สุดในเกมในณปัจจุบันนี้แล้วนะครับถ้านับจากการเล่นโดยทั่วไปนะและมันมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือ นอกจาก Jing Yuan จะติด meta ตัวละครทำ damage หมู่แล้วติด meta ตัวละครที่ทำ damage เดี่ยวได้สูงและรุนแรงด้วยครับให้ดูจากกราฟที่ทางต่างประเทศเขาได้มีการ test กันนะครับให้ดูว่าเฮ้ย Jing Yuan เนี่ยมี damage เดี่ยว เป็นรองตัวละครประเภทผาดล่าสังหารเองนะเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าไอ้ผาดล่าสังหารเนี่ยพวกแก๊งตัวละครประเภทนี้ damage เดี่ยวมันสูงมากหรือเป็นพวกเน้นการทำ damage เดี่ยวเลยแต่ Jing Yuan เป็นรองแค่แก๊งเหล่านี้ครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็น content ต่างๆเรื่องการตบบอส Jing Yuan ก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เล่นได้ดีเหมือนกันและตบบอสได้แรงมากๆพอเรามองภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยโอ้โหตัวละครตัวนี้ยืดหยุ่นทั้งการเจอมอนเดี่ยวและมอนหมู่เลยและคำถามที่หลายๆคนตั้งข้อสงสัยรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับว่าตัวของเซอร์วอลนั้นน่ะเทียบกับ Jing Yuan ได้ไหมพอได้ลองเล่นดูจริงๆแล้วโอ้โหนับ damage โดยรวมทั้งเดี่ยวทั้ง damage หมู่นะครับเซอร์วอลเทียบ Jing Yuan ไม่ได้เลยอะและอีกที่หลายๆคนตั้งคำถามอีกเหมือนกันก็คือ Jing Yuan น่าเปิดขนาดนั้นเลยไหมแล้วถ้าเกิดรอคาฟก้าอยู่อ่ะจะเปิดตัวไหนดีก็ต้อง2ตัวละครเนี่ยเป็นตัวละคร DPS ธาตุสายฟ้าเหมือนกัน คำตอบก็คือแม้จะเป็น damage เป็นตัว DPS ธาตุสายฟ้าเหมือนกัน แต่ gameplay และประเภทการทำ damage ของทั้งสองตัวละครนี้แตกต่างกันครับ Jing Yuan จะเน้นการโจมตีต่อเนื่อง ก็คือเราจะเห็นเลข damage ของ Jing Yuan เนี่ยมันสูงมากๆจากเทพสายฟ้าที่โจมตีลงมาหลายๆฮิตส่วนตัวของคาฟกาเองเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการสร้าง damage over time ในทีมเนี่ยยิ่งมีตัวละครที่ทำ damage dot ที่หลากหลายแล้วมากเท่าไหร่นะครับ damage โดยรวมของคาฟกาก็จะสูงขึ้นนั่นเอง ซึ่งเราจะเห็นเป็นหลายๆตัวเลข เวลามอนถึง turn ของมันแล้วจะเห็นตัวเลขที่แบบโอ้โหขึ้นเยอะเต็มไปหมดเลย อันนั้นนะคือความแรงของคาฟกา และที่สำคัญเนี่ยเนาะก็คาฟกาเองก็ damage หมู่ก็สูงเหมือนกัน แล้วจะเลือกใครดีอ่ะแต่ยังไงรูปแบบ gameplay มันก็แตกต่างกันอยู่ดีครับ ผมจึงเชียร์ว่าให้คุณเนี่ยเลือกตัวละครที่คุณอวยเลย เลือกตัวที่คุณชื่นชอบเป็นหลัก Jing Yuan เป็นหนึ่งในตัวละครที่เก่งมากๆในเกม แต่ถามว่ามันจำเป็นขนาดนั้นไหม ผมมองว่ามีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไร เช่นถ้าเกิดคุณพลาด Jing Yuan ไปหรือเปิด Jing Yuan ไม่ได้ หรือตั้งใจที่จะข้าม Jing Yuan อยู่แล้ว คุณสามารถไปรอคาฟกาได้อย่างสบายใจ เพราะในมุมของผมนะ คือ เล่นตัวอื่นมันก็จบคอนเทนต์ได้เหมือนกัน แต่ทีนี้ถ้าเกิดใครที่กำลังเฝ้ารอ Silver Wolf อยู่ อันเนี้ยผมก็จะเสนอเป็นไอเดียว่าถ้าเกิดคุณชื่นชอบ Silver Wolf จริงๆ แล้วคุณไม่อยากพลาดจริงๆอ่ะ ก็จะเชียร์ว่าไป Silver Wolf เลย เพราะว่าตู้ของ Jing Yuan หมดแล้วก็จะมีข่าวว่าตู้ของ Silver Wolf จะมาต่อเลยนะครับ มันอาจจะทำให้คุณฟาร์มเพชรไม่ทันได้ ถ้าเกิดในเคสกรณีอย่างเงี้ยโอเคเรา save เพชรไว้แล้วไปเปิด Silver Wolf จะมีความ safe มากกว่า และถ้าเกิดพูดถึงภาพรวมของตัวละคร ในเกมฮงไกหรือว่าจะเป็นเกมเกนชินหรือว่าเกมในค่ายเนี้ยตัวละคร support จะมีความสำคัญมากกว่าตัว DPS และมีความยืดหยุ่นสูงมากกว่าด้วย และอยู่ใน meta ได้ในระยะยาวที่มากกว่า ผมก็ได้เชียร์เลยว่าคุณไปเปิด Silver Wolf ได้เลย คือ Jing Yuan เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร ทีนี้เรามาเจาะลึกข้อดีข้อเสียของ Jing Yuan กันครับ เพื่อช่วยในการตัดสินใจสำหรับคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเปิดหรือจะข้าม เอาเป็นในส่วนของข้อเสียก่อนละกันข้อ 1 damage หมู่ของ Jing Yuan ที่มาจากเทพสายฟ้านั้นเป็น damage แบบสุ่ม ผมยกตัวอย่างให้คุณเห็นทางภาพด้านซ้ายและทางภาพด้านขวามือ สังเกตว่าการที่มอนตายเนี่ยมันจะตายไม่เหมือนกัน และ damage ที่ลงบอสก็จะลงไม่เท่ากัน มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเทพสายฟ้าจะโฟกัสไปที่บอสและ damage มันจะกระจายไปโดนพวกกีกี้ไม่ใช่แบบนั้น มันคือการที่จะเลือกสุ่มตัวใดตัวหนึ่งและอัด damage หนักๆไปที่ตัวใดตัวหนึ่งและกระจายให้กับตัวอื่นๆครับ เราจึงมอง ในสถานการณ์เคสแบบนี้ของ skill ของ Jing Yuan เนี่ยว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นสถานการณ์ที่ damage ส่วนมากเนี่ยมันเน้นอัดลงบอสและกระจายลงกีกี้เนี่ยมันก็จะทำ damage ได้ดีแล้วก็เน้นหนักไปที่บอสใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นในเคสสถานการณ์ที่ไอ้ damage ก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันดันไปลงที่กีกี้และไอ้ส่วนน้อยเนี่ยมาโดนบอสมันก็จะทำให้เราเนี่ยฆ่าบอสได้ช้าลงนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ผมเลยมองว่ามันเป็นข้อเสียแต่ถามว่ามันเป็นข้อเสียที่แบบโอ้เล่นไม่ได้เลยแบบแย่มากๆไม่โอเคไม่ work เลยถึงขั้นนั้นไหมไม่ถึงขั้นนั้นถ้าเกิดคุณแรงพอยังไงมอนมันก็ตายหมดอยู่ดีนะครับและข้อเสียข้อที่2การโดน debuff ของ Jing Yuan ไม่ว่าจะโดนแช่แข็งหรือโดน debuff อะไรก็ตามเราจะเริ่มเห็นข้อเสียของ Jing Yuan แล้วผมให้ดูในตัวอย่างในคลิปเลยแล้วกัน Jing Yuan เนี่ยที่โดนแช่แข็งอีก turn ถัดไปเนี่ยมันจะเป็น turn ที่เทพสายฟ้าเนี่ยจะทิ้งดาบลงหัวมอนแล้วใช่ไหมแต่พอโดนแช่แข็งไปแล้วเทพสายฟ้าจะโดนโยก turn ไปอีก turn หนึ่งเลยแล้วอยู่อีกนานสักพักหนึ่งเลยกว่าเทพสายฟ้าจะกลับมา ถ้ามองในแง่ของการที่เราจะทำ DPS โดยรวมทั้งทีมเนี่ยแน่นอนว่าเจอแบบนี้ DPS โดยรวมทั้งทีมเนี่ยมันจะตกควบลงมาในช่วงจังหวะนั้นถ้าเป็นตัวละคร DPS ตัวอื่นเนี่ยโดนแบบติดแบบนี้แล้วกลับมาแป๊บหนึ่งก็ทำ damage หนักๆได้เลยอย่างพวกเซเล่หรือพวกตัวอื่นๆนะครับมันจึงไม่ได้ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าสูญเสีย damage ไปเยอะแยะมากมายแต่ของ Jing Yuan เนี่ยแม้ตัวเองจะกลับมาแล้วนะก็ยังคงต้องรอ turn ของเทพสายฟ้าอีกสักพักหนึ่งอยู่ดีมันจึงเป็นอีกหนึ่งข้อเสียเพราะฉะนั้นวิธีการที่คุณจะแก้ไขปัญหานี้คุณจึงควรมีตัวละครที่สามารถล้าง debuff ได้ด้วยมาอยู่ในทีมและข้อเสียข้อที่3ถ้าเทพสายฟ้าของ Jing Yuan มี stack น้อย damage มันจะเบามากเลยเราจึงต้องทำเงื่อนไขการเลี้ยง stack ให้มันมากกว่า6 stack ให้ได้หรืออยู่ประมาณช่วงนี้ถ้าทำ10 stack เต็มได้ตลอดนี่จะดีมากๆเลยนะครับแต่เอาเป็นว่าอย่างน้อยให้มันเกินแบบเกิน6ขึ้นไปวิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้เราจึงสามารถแก้ไขได้ด้วยตัว ละครที่มา combo ในทีมตัวละครอันดับหนึ่งเลยครับที่แก้ไขปัญหานี้ได้ดีมากๆก็คือตัวของทิงหยุน เป็น support ที่ดีที่สุดสำหรับ Jing Yuan แล้วควรหาทิงหยุนมาสักตัวนึงอ่ะอย่างน้อย E0 ก็ยังดีนะครับทิงหยุนมีความสามารถเรื่องการ buff เร่งเกจให้กับ Jing Yuan ได้เรื่องการเลี้ยง stack เนี่ยมันจึงง่ายขึ้นเยอะนอกจากจะสามารถ boost ATK boost damage สายฟ้าให้แล้วใช่ไหมแล้วก็ boost เกจพลังงานให้ Jing Yuan เนี่ยโอ้โหมันดีหมดเลยนะครับทั้ง Jing Yuan ก็ได้ทั้งเทพสายฟ้าก็ได้ทิงหยุนจึงตอบโจทย์มากๆในการเอามาเล่นกับ Jing Yuan อันดับ 2 โบเนีย ที่โบเนียอยู่อันดับ 2 ก็เพราะว่าในหลายครั้ง buff skill E ของโบเนียเนี่ยมันส่งไปไม่ถึง turn ตอนเทพสายฟ้ามา หลักๆคือมันได้ที่ตัว Jing Yuan นะแต่ตอนเทพสายฟ้ามาเนี่ยบางทีมันอาจจะช้าเกินไปหรือมาหลังๆนะครับมันจึงทำให้ buff มันไม่ได้ไปถึงตลอด ถามว่ามันมีครั้งที่ buff ไปถึงไหมมันก็มีแต่มันไม่ใช่ในทุกๆครั้งไงแต่ถ้าเกิดพูดถึง ulti ของโบเนียเนี่ยอ่ะโอเคอันเนี้ยได้ทั้ง Jing Yuan ได้ทั้งเทพสายฟ้าเลยก็พอมองโดยภาพรวมแล้วผมลอง test ลองเปรียบเทียบเล่น กันแล้วนะครับ ระหว่าง Jing Yuan กับโบเนียเนี่ยจากที่ลอง test มาคือเล่นกับตัว Jing Yuan Jing Yuan เนี่ยจะมีความไหลลื่นมากกว่านั่นเอง แต่ทั้ง2ตัวนี้ก็เป็นสุดยอด support ที่ดีกับ Jing Yuan ทั้งคู่เลย อันดับ 3สำหรับคนที่ไม่มี Jing Yuan จริงๆ ไม่มีโบเนียจริงๆ คุณสามารถเอาแอสตานะครับมาเร่งความเร็วให้กับในทีม แล้วก็เล่นกับ Jing Yuan ได้ จบจากข้อเสียไปแล้วมาต่อที่ข้อดีกันบ้าง ข้อที่ 1 เลย Jing Yuan รองรับคอนเทนต์หลากหลายมากๆในเกมนี้ มอนส่วนมากเนี่ยมันแพ้ทางธาตุสายฟ้าคุณลองไปนั่งส่องดูเลย พวกมอนต่างๆตาม map ตามที่เราฟาร์ม ไม่ว่าจะเป็น Forgotten Hall จะเป็นChaos หรือจะเป็นโหมด simu โอ้โห มองตรงนี้แพ้ทางสายฟ้า มองตรงนี้แพ้สายฟ้า แพ้สายฟ้า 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 แพ้สายฟ้ากันเยอะมาก พอมันเป็นแบบนี้เข้าทางแล้วก็ตอบโจทย์ Jing Yuan เลย เรา move ไปเล่นได้ในหลายๆสถานการณ์ ข้อดีข้อที่ 2 Jing Yuan นั้นตอบโจทย์มากๆในโหมด simu เพราะตัวละครตัวนี้ไม่เรื่องมากเรื่อง buff ที่ได้ Jing Yuan เนี่ยเวลาเราเล่นนะครับ เราจะยึด path ปิติเนี่ยเป็นหลัก แล้วมันจะทำ damage ได้มหาศาลมากๆ เวลาเทพสายฟ้าปักดาบลงมานี่คือโอ้โหตัวเลขนี่คือขึ้นแบบรัวๆ แล้วก็ฟินมากแบบโอ้โห100,000 200,000 damage โดยรวมว้าวทำไมมันโหดขนาดนี้ แล้ว ต่อให้คุณเล่นโหมดเนี้ยแล้วคุณเกลือคุณได้ buff แบบล่าสังหารมา Jing Yuan ก็ยังเล่นได้ดี เพราะมันเอามา combo ด้วยกันได้เอามา buff Jing Yuan ได้อยู่ดีนะครับรวมถึงเทพสายฟ้าก็ได้รับผลพลอยดีไปด้วย มันจึงทำให้ ตัวละครตัวนี้ มันสามารถเล่น path แบบผสมผสมได้อีกเยอะแยะหลายๆ path เลย และข้อดีข้อสุดท้ายข้อที่ 3 อันนี้ทุกคนเห็นด้วยเป็นเสียงเดียวกันหรือหลายๆคนที่เปิดตัวละครตัวนี้มาเล่นแล้วนะครับ ต่างบอกว่าโหย gameplay ของ Jing Yuan มันโคตรมันโคตรสนุกเลยอะมันเป็น gameplay ที่ตัวอื่นให้ไม่ได้ ก็คือตอนที่เทพสายฟ้าปักดาบลงมาแล้วเห็นตัวเลขแล้วมันฟินมันรัวมันแรงมันแบบหนักหน่วงโอ้โห มันสนุกจริงนะครับข้อดีตรงจุดเนี้ยสามารถเปลี่ยนผมอะที่ไม่ได้อวย Jing Yuan เลยปัจจุบันผมก็ไม่ได้อวยนะแต่ผมมาชอบ gameplay ก็คือตอนแรกผมกะว่าผมจะข้ามตัวนี้กะจะไม่เปิดตัวละครตัวนี้แต่พอเปิดมาเล่นแล้วโอ้โห E0 ก็เก่งก็มันแล้วว่ะแล้วพอติดใจผมก็เลยเปิดไปถึง E6 เลยก็คือเปย์ให้เลยนะครับผู้ชายคนนี้ gameplay นั้นสนุกมากๆผมยอมรับจริงๆแล้วก็การันตีให้ว่าความคุ้มค่าลำดับแรกๆเลยนะของ Jing Yuan น่ะที่ตัวอื่นให้ไม่ได้คือเป็นในเรื่องของ gameplay มันดีจริงๆครับ มาเรามาดูวิธีการปั้น Jing Yuan กัน ตัวเนี้ยผมแนะนำว่าควรทำ cri rate ไว้ที่ประมาณ 60 กว่าๆจะดีมาก มันจะมีการอัพ skill เพิ่มเติมจะได้ cri rate เพิ่มมาอีกประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ รวมๆกันแล้วเนี่ยเราจะได้ 80% แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะเอา100ไปเลยก็ทำ cri rate 80 ก็ได้เหมือนกัน ส่วนอาวุธเนี่ยผมใช้เป็นอาวุธประจำตัว แล้วก็ถ้าเกิดให้เรียงตามความแรงของอาวุธนะครับ อันนี้ก็มีคนก็ test มาแล้วก็เรียงตามนี้เลยก็คืออันดับ 1 เป็นประจำตัว Jing Yuan รองลงมาก็เป็น BP นะครับ รองลงมาก็เป็นพวกปอมปอมอะไรเงี้ยของฮิเมโกะเนี่ย ผมก็ลอง test แล้วเหมือนกันนะ มันไม่ได้ดีนะครับ รู้สึกว่ามันเป็นอันดับ 5 เนี่ย ผมก็ test แล้วมันก็ได้แบบนี้เหมือนกัน เพราะมันมีเงื่อนไขเยอะ เอาเป็นว่าใครที่กำลังหา light cone เล่นก็เรียงลำดับตามนี้ได้เลย อันนี้เว็บต่างประเทศก็ test มาหรือผม test ก็ไปในทิศทางเดียวกัน ส่วนในเรื่องของการอัพ skill ก็เน้นการอัพเทพสายฟ้านำก่อนเลย แล้วค่อยตามด้วย skill ulti และตามด้วย skill E ครับ ก็จะเรียงความแรงของ damage ลงมาเลย ส่วนการโจมตีปกติเนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะ เพราะเราไม่ได้โจมตีปกติบ่อยอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คืออัพพวก skill เพิ่มเติมด้วยเวลาเราเลื่อนขั้นตัวละคร อันนี้ผมยังอัพ skill ไม่ครบเลยนะ เดี๋ยวกะว่าฟาร์มของครบแล้วก็จะอัพให้ครบเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็ไปนั่งไล่อัพ skill กันมา ก็คือปั้นตัวละครอัพ skill ให้เสร็จก่อน พอเราอัพ skill แล้วเราค่อยมาฟาร์ม relic นะครับ relic ที่ดีที่สุดสำหรับ Jing Yuan ก็จะเป็นเซตสายฟ้าเลย เสื้อใส่เป็นอัตราคิ แล้วก็ในส่วนของรองเท้าเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราเล่นด้วยกัน ถ้าเล่นกับตัวของโบรเนียใส่เป็น ATK ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นกับตัวของทิงหยุนเนี่ยใส่เป็นความเร็วนะครับจะดีกว่านะ โอเค ก็คือไปเลือกดูว่าคุณเล่นกับตัวละครตัวไหน ส่วน ลูกแก้วนะครับ แน่นอนก็ต้องเป็น damage เป็นโบนัสไฟฟ้าอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของสร้อยเนี่ยให้ใส่เป็นฟื้นฟูพลังงาน ที่ผมใส่เป็น ATK เพราะว่าผมปลด E6 ไง ผมเลยมี E4 ช่วย gen อนุธาตุแต่ว่าถ้าเกิดใครเปิดไม่ถึง E4 นะครับ ก็คือใส่เป็นฟื้นฟูพลังงานจะ safe และดีที่สุดเพื่อให้เราทำวน ulti ได้ง่ายและเลี้ยง stack เทพสายฟ้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นี่ก็คือเซตที่ผมใช้นั่นเอง ทีนี้ในส่วนของกลุ่มดาวนะครับE1 E2 E3 อะไรเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ damage เพิ่มอะไรมาเยอะแยะเลย ถ้าคุณอวยจริงๆ ชอบตัวนี้จริงๆ แนะนำ E4 สำคัญมาก E เนี่ยมันทำให้เราได้อนุธาตุมาเยอะใช้คำว่าอนุธาตุใช้คำว่าได้พลังงานธาตุแล้วกัน คือแป๊บเดียวอ่ะ ulti มันเต็มแล้วนะครับ ส่วน E6 เนี่ยก็เพิ่ม damage ของเทพสายฟ้าขึ้นอีกเยอะมากๆเลยสำหรับคนอวยก็จะแนะนำ2กลุ่มดาวเนาะก็คือ E4 กับ E6 ส่วนถ้าเกิดใครงบไม่เยอะเปิดมาแค่ตัวหรือเปิดมาแค่ light cone ก็เพียงพอแล้วนะครับ และถ้าเกิดใครที่อยากเปย์ไปถึง E6 เหมือนกันกับผม หรืออยากจะเปย์แค่ E0 ก็ตามนะ ก็ฝากร้านเติมเกม PowerPay ไปด้วยนะครับ ทางร้าน PowerPay เนี่ยก็มีรับเติมเกม Genshin Impact Star Rail ก็มีเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแพ็คเล็กแพ็คใหญ่หรือจะเป็นแพ็ครายเดือนคุ้มค่ามากๆเลย ร้านเปิดมาหลายปีแล้วคนเติมกันหนาแน่นลูกค้าเยอะมากๆ คิดจะเติมเกมอย่าลืม PowerPay ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับและสุดท้ายมาดูในเรื่องของการจัดทีมกันครับ ก็ ตาม content ของ Forgotten Hall เลยก็คือมีตัว heal 1ตัวมีตัวโล่1ตัว แล้วทีเนี้ยก็เล่นตัวของ Jing Yuan คู่กับทิงหยุนได้เลย อันนี้ผมก็ buff ไปก่อน อาจจะให้ดูในเคสที่ใช้เล่นด้วยกันกับทิงหยุนก่อนแล้วกันนะครับ ทิงหยุนเนี่ยเป็นตัวที่ดีมากผมจะให้ดูนะ ตอนเนี้ยเรามี6 stack ใช่ไหม แล้ว ulti ของ Jing Yuan ก็ไม่เต็มด้วย แต่เราสามารถให้ทิงหยุนนั้น buff นะครับให้กับตัวของ Jing Yuan ได้ผมกด ulti ไป แล้วก็ buff มาสังเกตนะดูที่หลอด ulti นะ เห็นปะทีเนี้ยผมกดแค่ skill E เนี่ย ulti ของ Jing Yuan ก็จะเต็มแล้ว และทำให้ผมได้มา8 stack นะครับ ทีนี้พอผมกด ulti ไป คือเปิดมาก็ซัดหน้าเต็ม10 stack แล้วอะ เนี่ยแหละคือข้อดีในการเล่นกับทิงหยุน ทิงหยุนเลยเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับ เวลาเล่นกับ Jing Yuan แล้วดีมากอ่ะแล้วพอมันมาพอดีเทพสายฟ้าก็เดี๋ยวเตรียมนะครับ turn เนี้ยเราจะได้เทพสายฟ้าละอันนี้เราก็ ตีไปมาเทพสายฟ้า 3 2 1บร รุนแรงนะครับ อย่างชอบเลย ก็อันนี้แหละเราก็จะเล่นวนแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็คือวน buff วนเก็บ ulti เก็บ stack ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเคสกรณีที่เราใช้โบรเนียกันบ้างเนาะโบเนียเนี่ยก็จะลองลงมาจากทิงหยุนอย่างที่เราได้พูดคุยกันไปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าตัวของโบเนียเนี่ยมีข้อดีก็คือสามารถโยน turn ให้กับ Jing Yuan ได้เลย แล้วพอ Jing Yuan ได้ turn มาเนี่ยก็ได้กด skill E แล้วเราจะได้ stack จาก6 stack เนี่ยนะครับ จะกลายเป็น8 stack เพราะเราได้มา 2 นั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นทิงหยุนเนี่ยคือเราได้ 10 stack ตั้งแต่เริ่มเลยนะ อันนี้คือเป็นข้อดีนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้โบเนียมาได้เหมือนกันทีนี้เราก็จะกด skill กันไป แล้วก็เดี๋ยวเทพสายฟ้าลงมา8 stack โอ้โห มันจริงๆ ชอบอย่างชอบเลย <laughs> แล้วเราก็จะเล่นแบบนี้ครับ วนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ ก็คือ skill มาเลี้ยง stack skill มาเลี้ยง stack แล้วก็ buff แล้วก็ตี แล้วก็ buff แล้วก็ตีอย่างเงี้ยครับ แค่ให้ตัวละครเนี่ยไม่ตายก็พอแล้ว อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างในการเล่นใน Forgotten Hall เนาะ ก็มันจะมีในเรื่องของเราต้องทำ turn ให้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องไม่เล่นแบบไม่ยื้อจนเกินไปก็นั่นแหละนี่ก็เล่นได้เหมือนกันโบรเนีย ทีนี้ในอีกเคสกรณีหนึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปว่าถ้าไม่มีทั้ง2ตัวนั้นก็ใช้แอสตาได้ครับแอสตาเนี่ยจะมีความสามารถในเรื่องของการเร่งความเร็ว พอเร่งความเร็วแล้วเนี่ยก็ทำให้ภาพรวมในทีมของเราเนี่ยมันเล่นได้ดีขึ้น ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่สามารถเอามาเล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ถามว่ามันสู้ ทิงหยุนได้ไหมก็ผมยังไม่เจอตัวที่แบบดีเท่าทิงหยุนเลยนะ ก็อย่างว่าแหละทิงหยุนเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ และสุดท้ายก็คือสำหรับคนที่อวย Jing Yuan อยากจะเล่นทีม hyper carry <laughs> อันนี้คือเรียกได้ว่า2 buff อะเอาให้แบบ ขี้แตก damage เบิ่มๆนะครับ ปาดไปดูปึ๊บเดี๋ยวเจอ10 stack นี่10เดี๋ยวดูนะฮะ อันเนี้ยถ้าเกิดเราไปเล่นในพวกซิมูอะไรเงี้ยโอ้โหมันมากเลยดูเลขเดียว เกือบ 300,000 อ่ะไอ้นี่คือ Jing Yuan ผมยังปั้นไม่ full นะอย่างที่บอกไปถ้าเกิดผมปลด skill แล้วก็ปั้นทุกอย่าง full กว่านี้ก็จะแรงมากกว่านี้นะครับเนี่ยถ้าเกิดเล่น full buff ถ้าเราแรงพอนะมันก็จะบอก buff แล้วก็เทพสายฟ้าแบบปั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 บผมแบบโอ้โหโคตรแรงผมเนี่ยโคตรชอบเลยทีมนี้นะฮะแต่ว่าทีมนี้มีข้อเสียนะมันต้องแบ่งกันเก็บแต้ม skill ด้วยนะครับและนี่คือภาพรวมของตัวละคร Jing Yuan นั่นเองใครชอบแบบไหนก็ลองไปเล่นตามวิธีที่ตัวเองชื่นชอบดูแล้วก็ไกด์นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่าจะเปิดตัวนี้ดีไหมหรือจะข้ามไปเปิดตัวอื่นดีถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับและอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องออโต้และไม่พลาด live stream ด้วยนะฮะ YouTube บางทีมันก็คือมันไม่ยอมแจ้งเตือนเวลาผมไลฟ์อะไรเงี้ยเอาเป็นว่าผมเนี่ยจะชอบไลฟ์ในเกือบทุกๆวันช่วง 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นใครที่ว่างๆก็มาทักทายกันใน live stream ได้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกัน bye.